ข่าวคราวค่ะจากกองทุน FTA ค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็ได้มีการจัดการเสวนาในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 20 ของกองทุน FTA ค่ะหัวข้อภาคเกษตรร่วมคิดร่วมสร้างเกษตรไทยก้าวทันโลกการค้าเสรีนะคะที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราได้มีโอกาสพูดคุยค่ะกับคุณวันธนีเจริญลาภนะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะไปรับฟังกันนะคะค่ะในตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณวันธนีเจริญลาภค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนค่ะจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะสวัสดีค่ะเรียกน้องเรนนี่ละกัน
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาเลยค่ะทางกองทุน FTA โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรใช่ไหมคะก็มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการขึ้นเนื่องในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 20 ของกองทุน FTA ด้วยนะคะจัดที่ไหนอย่างไรแล้วก็บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้น้องเรนนี่เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะกองทุน FTA นะคะได้มีการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนของหน่วยงานที่ทางกองทุนได้มีการ MOU ร่วมกันนะคะถึงข้อมูลกลุ่ม สินค้าหรือว่าเป็นข้อมูลกลุ่มของเกษตรกรที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีนะคะภายในงานนะคะอาจจะต้องบอกชื่อ หัวข้องานก่อนก็จะเป็นในชื่อก้าวสู่ปีที่ 20 กองทุน FTA ภาคเกษตรค่ะร่วมคิดร่วมสร้างเกษตรไทยก้าวทันโลกการค้าเสรีนะคะก็มีการจัดขึ้นนะคะที่โรงแรมกรีนารีรีสอร์ทเขาใหญ่ค่ะเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะเป็นผู้บรรยายพิเศษค่ะ ในหัวข้อนะคะ การเปิดเสรีทางการค้าโอกาสและความท้าทายภาคเกษตรค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านวีรชาตินะคะเขือดรัตน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านรัฐศาสตร์และการบริหารจัดการนะคะเป็น มาบรรยายนะคะในหัวข้อบทบาทของกองทุน FTA ค่ะกับการพัฒนาภาคเกษตรไทยและก้าวต่อไปในอนาคตค่ะแล้วก็ในงานนะคะก็จะมี บูธนะคะของ หน่วยงานนะคะที่เรา MOU ด้วยและเป็น หน่วยโครงการค่ะที่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางกองทุนไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการมาเอาสินค้านะคะมาให้ทดลองรับประทานนะคะแล้วก็เอามา ให้คนในงานนะคะ ชื่นชมผลิตภัณฑ์ก็จะมีแบบใหม่ๆด้วย
มีอะไรบ้าง
ที่ ก็จะมีอันที่อันนี้ที่ได้รับประทานนะคะก็จะมีเป็นเหมือนนมฟรีซดายค่ะของอสพอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออร่อยมาก อร่อยมากเลย <laughs> ค่ะ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุน FTA ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีสินค้าของเกษตรกร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะก็ จะเป็นข้าว EU เหมือนกันค่ะเป็นข้าวอินทรีย์ที่ตอนนั้นได้มีการออกรายการไปนะคะก็จะเป็นข้าวอินทรีย์มาทางเกษตรกรมาหุงให้เลยค่ะหุงให้กินเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัด
ศรีสะเกษใช่ค่ะใช่
ศรีสะเกษ ค่ะได้เห็นของจริงเลยนะคะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็มาร่วมงานจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายของการจัดสัมมนาครั้งนี้คือใครบ้างคือเกษตรกรหรือเปล่า
ได้เห็นของจริงใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีในส่วนของเกษตรกรด้วยค่ะแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เราทำ
ค่ะ
MOU กัน อันนี้เป็นเหมือนการจัดสัมมนาครั้งแรกเลยที่เราได้
อืม ค่ะ
นำทีมงานหรือว่า MO หน่วยงานที่เรา MOU ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาพบปะกันเหมือนกันเหมือนแลกเปลี่ยนข้อมูล
ค่ะ อืม
ซึ่งกันและกันนะคะในเรื่องของการเปิดการค้าเสรี ค่ะ FTA ค่ะ
อื ม ค่ะเห็นว่ามี การเสวนานี้ก็จะมีผู้แทนของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศมาด้วยนะคะอันนี้ก็เหมาะสำหรับ
ใช่ ค่ะ
เกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการที่อยากจะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ได้รับเกียรติค่ะจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ สินค้าที่จะมีการส่งออกเนาะในเรื่องของ
ค่ะ
การเปิดการค้าเสรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีท่านมาให้ความรู้แล้วก็สภาเกษตรแห่งชาติค่ะแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมปศุสัตว์ค่ะ ก็คือจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันบนเวทีอะค่ะ
ในงานนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับดีค่ะมีเกษตรกรผู้เข้าร่วมรวมถึงหน่วยงานด้วยนะคะ400คนค่ะมัน
400คนด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะให้ความสนใจ
ให้ความสนใจค่ะ
กับเรื่องของ FTA ซึ่งมันก็ส่งผลกระท่บนะคะต่อภาคการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมของ
ใช ค่ะ
เราด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และที่สำคัญในงานเรานะคะก็มีคลินิกกองทุน
อืม
ก็คือเกษตรกรถือโครงการมาเลยค่ะ
ค่ะ
ยื่นถามเลยเหมือนคุณหมอกับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อถามว่าเนี่ยโครงการเนี่ย
ค่ะ
เขียนมาแล้วต้องปรับแก้ตรงไหนไหม มีหลักเกณฑ์ยังไงเราถือเกษตรกรถือมาเป็นเล่มเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่กองทุนนะคะ ดูข้อมูลโดยละเอียดเลยแล้วก็ให้ contact กับทางเหมือนให้ contact ในการหลังจากสัมมนาไปแล้วสามารถติดต่อได้ทางช่องไหนช่องทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคลินิกก็คือทางกองบูธคลินิกกองทุนนี่ได้รับผลตอบรับดีมากค่ะมีเกษตรกรเข้ามาให้ มาขอรับคำปรึกษาเยอะมาก
ค่ะก็คิดว่าเป็นเกษตรกรให้ความสนใจเขาให้ความสำคัญนะคะ
ใช่
กองทุน FTA มากจริงๆก็รู้นะคะรับรู้นะคะถึงการให้ความช่วยเหลือของกองทุน FTA ในภาคการเกษตรนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กองทุน FTA อยู่ที่
ใช่ค่ะติดต่อมาได้ที่กองทุน FTA เลยค่ะก็ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็จะเป็นกองทุนภาคเกษตรค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ02ค่ะ5614727ค่ะหรือว่าถ้าสะดวกเป็นส่งจากตัวโครงการมานะคะก็สามารถส่งมาได้ที่ Gmail นะคะ fta นะคะ .oae นะคะ @gmail.com นะคะหรือทางเรานะคะก็มีเว็บไซต์นะคะ ftaoae นะคะ .com นะคะสามารถ search ได้เลยนะคะก็จะเจอกองทุนของเราเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องเรนนี่นะคะคุณ
ยินดีค่ะ
วันธนีเจริญลาภนะรองนโยบายและแผนนะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแห่งชาติขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับกองทุน FTA ค่ะถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ได้มีผลกระทบนะคะจากการ เปิดการค้าเสรีค่ะก็สามารถที่จะขอรับทุนสนับสนุนจากกองทุน FTA ให้ความช่วยเหลือได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีโครงการนะคะว่าวางแผนว่าเราจะทำการพัฒนาอย่างไรนะคะก็ปรึกษากันได้ค่ะที่กองทุน FTA นะคะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขนะคะมาต่อ